สวัสดีครับ สองเราสตอรี่ขอเสนอข้าวผัดโบราณ หรือข้าวผัดสีชมพู เมนูในวัยเด็กของใครหลายๆคนนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ ตั้งกระทะใส่น้ำมันพืชลงไปครับ พอน้ำมันร้อนนิดหน่อยใส่กระเทียมสับลงไป ผัดให้หอมครับ เติมเนื้อหมูครับ ผัดไปเรื่อยๆ เนื้อสัตว์จะใส่อะไรก็ได้นะครับ สะดวกแบบไหนก็ตามนั้นเลย พอหมูเริ่มสุกก็ใส่ไข่ไก่ลงไปครับ ยีไข่ให้กระจายกันครับ จากนั้นใส่คะน้าลงไป ผัดไปเรื่อยๆครับ ให้คะน้าคลุกเคล้ากับน้ำมัน จนเริ่มสลด จากนั้นเราก็เติมข้าวสวยลงไปครับ เป็นข้าวเหลือค้างคืนในตู้เย็นยิ่งดีครับ ปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว และซอสปรุงรสครับ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน ยีให้เม็ดข้าวกระจายกันจะได้สัมผัสกับความร้อนและเครื่องปรุงอย่างทั่วถึงครับ เติมซอสแดง ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันจนซอสแดงกระจายไปทั่ว ได้สีสันที่สวยงามตามต้องการ เติมหอมใหญ่ และมะเขือเทศครับ ใส่ต้นหอมซอยตามชอบครับ พอหอมใหญ่และมะเขือเทศสลด ก็โรยพริกไทยป่นเล็กน้อยครับ เพื่อความหอม ปิดเตาตักเสิร์ฟได้เลยครับ ทานกับพริกน้ำปลาแตงกวาและต้นหอม ขอบคุณที่ติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ